สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้นะคะก็จะมาเว้าเรื่องเล่าของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องเล่าข่าวฮ้อนสำหรับมื้อวานนี้นะคะ ซึ่งอีหลาน้อยก็เริ่มต้นจากการที่อีหลาน้อยได้โพสต์นะคะ โพสต์ขึ้นมาว่า หนูคือเมื่อยนำคนแท้ หนูเมื่อยแท้ คือคือเฮ็ดได้กับหนูคือเมื่อยนำคนแท้แม่หนูแท้ๆคือเฮ็ดได้ หนูเชิดชูถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน คือเฮ็ดกับครอบครัวหนูแบบนี้ อีหลาน้อยโพสต์มาสั้นๆพี่น้อง แต่มาเบิ่งคอมเมนต์นี่บอกเลยว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจอีหลาน้อยสี่ห้าพันคอมเมนต์ในเวลาอันรวดเร็ว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับอีหลาน้อยบ่รู้ว่าอีหยังเกิดขึ้นนะคะ ก็ได้แต่สันนิษฐานว่าขอให้ร้ายกลายเป็นดีเนาะพี่น้องเนาะอีหลาน้อยโพสต์มาเท่านี้ล่ะเฮ็ดให้พ่อๆแม่ๆบ่สบายใจกันทั้งประเทศเลย เป็นเรื่องราวที่บ่น่าจะเกิดขึ้นได้ อีหลาน้อยสร้างชื่อเสียงในเวลาอันรวดเร็วเท้าความจักน้อย อีหลาน้อยคือขวัญใจมหาชน อีหลาน้อยได้รับรางวัลขวัญใจมหาชน อีหลาน้อยคือรางวัลอีกรางวัลหนึ่งก็คือดาวลูกทุ่งดาวรุ่งดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยม ถือว่าเป็นรางวัลระดับประเทศที่อีหลาน้อยได้รับหนึ่งเดียวก็คือน้องอุ๋งอิ๋ง และที่สำคัญออกเพลงล่าสุดแฮชแท็กสิบเจ็ดมาแรงของโลกเลยทีเดียว นี่คือการการันตีว่าอีหลาน้อยคือคนดัง อีหลาน้อยคือคนที่สร้างแต่คุณงามความดี ที่ได้มาตรงนี้ก็เพราะมีผู้คนหลากหลายที่ฮักอีหลาน้อยแต่ถ้าหากว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องราวที่บ่สมควรที่สิเกิดขึ้นเลยก็ขอให้มันเป็นเรื่องราวที่ผ่านพ้นไปโดยเร็ว อย่าได้มีอิหยังมาเกิดขึ้นกับอีหลาน้อยอีกเป็นอันขาด นี่คือสิ่งที่พ่อพ่อแม่แม่ FC สู่ผู้สู่คนห่วงอีหลาน้อยนะคะ จนมาถึงตกแลงให้บอกว่าสู่ผู้สู่คนบ่สบายใจเบิดมื้อโพดหน้าโพดหลังโน่นนี่จกหาเหตุและผลเนาะจักอีหยังคือความจริง จักอีหยังจั่งใด แต่ก็ถือว่าทุกคนยังอยู่ดีครบถ้วน ก็ขอให้มีกำลังใจเดินหน้ากันต่อไป แอดเพ่นก็ได้ตั้งแต่ถ้าหากว่ามันเป็นเหตุ ที่สามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ก็ขอให้แก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ในเร็ววัน ขอให้คลี่คลายได้ในเร็ววัน ขอให้เกิดการไกล่เกลี่ย ทุกอย่างขอให้เจ็ดเสร็จสมบูรณ์ในเร็ววันขอเป็นกำลังใจให้กับอีหลาน้อย คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ และที่สำคัญเมื่อมาแสดงอีหลาน้อยก็บอกเลยว่าอีหลาน้อยเต็มที่แล้วก็ได้โพสต์ว่าอีหลายังสู้เกินร้อยเด้อจ้านี่คือสิ่งที่อีหลาน้อยให้ ยืนยัน ความเป็นศิลปินของอีหลาน้อย นะคะ และที่สำคัญใต้คอมเมนต์ก็มีแต่กำลังใจล้วนๆเลยอีหลาน้อยโพสต์แค่นี้แค่คำว่าอีหลาสู้เกินร้อย เด้อจ้า แล้วก็ส่งรูปการแสดงมาอย่างลื่นเริง นี่คือความเป็นศิลปินเกินร้อยของอีหลาน้อย ความทุกข์ความโศกทุกสิ่งแนวว่างไว้เก็บไว้ทั้งหลังบ่ได้ออกมาสู่หน้าเวทีแม้แต่น้อย มีความสุขเหมือนเดิมแสดงเต็มที่เหมือนเดิมพี่น้องกำลังใจมาเต็มคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมาอ่านคอมเมนต์เนี่ยจักหน่อยสำหรับคอมเมนต์ที่หลายผู้หลายคนเข้ามาก็ล้วนแล้วแต่เป็นคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจทั้งหมดนะคะแอดเพ่นก็สิหยิบยกมาให้รับรู้แหน่จักหน่อยว่านี่คือการให้กำลังใจมาจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปสู้ๆเด้อลูกเห็นไหมคะ อันนี้คือกำลังใจเต็มๆเลยสู้ๆเด้อล่ะ อีหลาเก่งเก่งอยู่แล้วสู้ๆจ้าสู้ๆเทวดาน้อยนี่คือสิ่งที่พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นมอบให้อีหลาสู้ๆเด้อล่ะเก่งอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไป เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปได้เป็นกำลังใจให้อีหลาเด้อจ้า คนเก่งสู้ได้ทุกสถานการณ์เด้อเด้อจ้า สู้ๆจ้า นี่ยกตัวอย่างบางตอนแต่ทั้งหมดทั้งมวลแมนอันเดียวกันทั้งหมด บอกอีหลาน้อยสู้ๆนี่คือกำลังใจที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นมอบให้เนาะพี่น้องเนาะไม่ว่าจะเกิดอีหยังขึ้นก็ขอให้เป็นเรื่องเล่าที่ เล็กๆแล้วกันนะคะขอให้ผ่านพ้นไปได้ มันเป็นเรื่องเล่าที่สามารถแก้ไขได้ทุกเรื่องเนาะพี่น้องเนาะ แล้ววันนี้ก็ได้กำลังใจจากลุงแม่นนะคะแม่นมณีวันนะคะซึ่งเพิ่นก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หนึ่งถือว่าเป็นลุงก็แล้วกันเนาะเพิ่นก็ได้โพสต์บอกว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันดีเสมอวันหนึ่งหนูจะกลับมามองปัญหานี้แล้วยิ้มให้มันอันนี้คืออาจารย์แม่นมณีวันหรือลุงแม่นเพิ่นให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ว่าหนูจะได้ยิ้มให้มันว่าขอบคุณปัญหานี้นะที่เข้ามาในชีวิตเพราะหนูจะได้รู้ว่าคนที่รักหนูและเคียงข้างหนูกับหนูจริงๆอ่ะ แล้วนั้นคือใคร คนที่จะอยู่เคียงข้างหนูจริงๆแล้วนั้นคือใคร นี่คือคำบอกของอาจารย์แม่นมณีวรรณที่ได้โพสต์ให้กำลังใจอีหลาหน่อยเนาะพี่น้องเนาะบอสโจเองก็บอกได้ว่าชื่นชมโพสต์นี้เพราะว่าเป็นโพสต์ที่เพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หนึ่งเนาะนี่คือพอโจบอกว่านี่คือคำพูดล่าสุดของพี่แม่นมณีวรรณที่พูดฝากเป็นข้อความถึงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะหลังเกิดเหตุ ทุกคำช่างเกินใจครับ ขอบคุณลุงแม่นเนาะพี่น้องเนาะขอให้ลุงแม่นปล่อยเพลงมื้อนี้เพิ่นปล่อยเพลงเด้อพี่น้องเด้อ และที่สำคัญบอสโจก็บอกว่า เอ่อ สมกับเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ในวงการเพลงอีสาน บ้านเฮาจริงๆพี่แม่นมณีวรรณนะคะเพิ่นให้กำลังใจอีหลาน้อยนะคะก็ขอให้เพลงของพี่แม่นมื้อนี้ติดหนึ่งมาแรงเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมไปให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ นะคะช่องลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดหมอสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเด้อพี่น้องเด้อเอานี่คือข่าวสารของอีหลาหน่อยสำหรับมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อร่วมให้กำลังใจอีหลาหน่อยคอมเมนต์เป็นกำลังใจอีหลาหน่อยเข้ามารัวๆได้เด้อพี่น้องเด้อเข้าท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะกดคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อแอดเพชรสิตอบให้ทุกคำถามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็ขอให้แชร์ออกไปเด้อพี่น้องเด้อถ้าแชร์ออกไปก็พิมพ์คำว่า เพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะก็สิถือว่านั่นล่ะคือช่องของแอดเพนนะคะแอดเพนขึ้นให้เบิ่งพร้อมเนาะท้ายนี้ก็ขอฝากคลิปที่บอสโจฝากช่องให้กับแอดเพนเด้อพี่น้องเด้อเชิญติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องของแอดเพนเฮงเฮงปังปังสู้ผู้สู้คนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้เราอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรเป็นเพลงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ